เราได้เห็นภาพข่าวดีที่ดิว อริสราถูกแฟนหนุ่มเซบาสเตียนคุกเข่าขอแต่งงานกลางทะเลทรายกันไปแล้ว แถมทั้งคู่ยังลงภาพคลิปสุดอลังการแบบโปรดักชั่นจัดเต็มให้ได้ชม แน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าเซบาสเตียนชายหนุ่มที่พร้อมทุ่มสุดตัวเพื่อเซอร์ไพรส์แฟนสาวอย่างดิว ทุกคนต้องจับตามองถึงของสำคัญอย่างแหวนเพชรที่ฝ่ายชายนำมาขอดิว อริสราแต่งงานว่าจะเป็นอย่างไร ล่าสุดก็มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะคะ เป็นแหวนเพชรไฮแบรนด์จิวเวลรี่ชั้นสูงของอเมริกาอย่าง Harry Winston มีประวัติศาสตร์ยาวนานเกือบศตวรรษค่ะ มาจากคอลเลกชัน Winston Cluster ประกอบไปด้วยเพชรทรงลูกแพร 3 เม็ด ทรงมาคี 2 เม็ด เซตบนตัวเรือนแพลตินัม ได้รับแรงบันดาลใจจากช่อเขียวขจีของใบฮอลลี่ค่ะ ความอลังการของคู่นี้ไม่ได้มีเพียงแค่วันพิเศษที่ฝ่ายชายคุกเข่าขอแต่งงาน แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ทั้งคู่ผ่านอะไรกันมามากมายค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อวาเลนไทน์ปี 2564 เซบาสเตียนจัดใหญ่เซอร์ไพรส์ดิวด้วยการพาไปดินเนอร์สุดหรู จัดให้ทั้งรองเท้าช่างแต่งหน้าของขวัญแล้วก็สถานที่ที่มีดอกไม้เป็นชื่อของดิวและฝ่ายชาย ส่วนดิวก็มีเซอร์ไพรส์เป็นกล่องดอกไม้พร้อมด้วยการ์ดที่ทำเองแล้วก็ของขวัญแบรนด์หรู Cartier ซึ่ง Cartier นี่แหละที่สร้างปัญหาตามมาเพราะหวานกันได้ไม่ทันไรฝ่ายชายก็โพสต์ถึงพฤติกรรมของหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งทุกคนก็คาดว่าเป็นดิว แถมทั้งคู่ยัง unfollow แล้วก็ลบรูปคู่จาก IG ก่อนจะมีข่าวตามมาว่าดิวซื้อของขวัญแบบเดียวกับเซบาสเตียนให้อดีตคนรัก แต่เศร้าไม่นานทั้งคู่ก็กลับมาคืนดีกันค่ะ ก่อนดิวจะออกมาเคลียร์ชัดๆด้วยตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น
คือเราก็กลับมาปกติกันเหมือนเดิมแล้ว มันเกิดจากแบบ ประเด็นเล็กๆน้อยๆมาก ซึ่งมันเกิดจากแบบมีคนไปคอมเมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งถ้าจะให้พูดคือดิวอยากให้จะเอากรณีดิวเป็นกรณีศึกษาไปเลยก็ได้นะ
หลังจากกลับมาคืนดีกันความหวานสุดอลังการของคู่นี้ก็มีมาไม่หยุดค่ะ เริ่มต้นจากดิวที่เซอร์ไพรส์วันเกิดฝ่ายชายด้วยสวนดอกกุหลาบขาวกว่า 10,000 ดอก ราคานี่กว่าครึ่งล้านเลยนะคะ พร้อมของขวัญสุดหรู ก่อนที่ฝ่ายชายจะเซอร์ไพรส์กลับด้วยของขวัญแบรนด์เนมหลายกล่อง แล้วก็รถหรูค่ะ ปิดท้ายด้วยพลุสุดยิ่งใหญ่ที่เป็นปัญหา แต่สุดท้ายก็เคลียร์จบด้วยดีได้ในภายหลังค่ะ มาที่อีกหนึ่งความอลังการที่ทุกคนจับตามองก็คือเซบาสเตียนทุ่มสุดตัว พาแฟนสาวบินไปเที่ยวอเมริกาด้วยกันนานกว่า 3 เดือน แถมยังมีการเซอร์ไพรส์พาดิวขึ้นเฮลิคอปเตอร์เหมาโรงภาพยนตร์ที่อเมริกาเพิ่มความโรแมนติกอีกด้วย บินกลับไทยไม่นานทั้งคู่ก็ควงกันไปเที่ยวดูไบพร้อมฉลองคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ ก่อนจะมีโมเมนต์สุดน่ารัก ให้ทุกคนร่วมยินดีกับการคุกเข่าขอดิวแต่งงานของเซบาสเตียน ท่ามกลางความสวยงามของทะเลทราย ถือว่านี่เป็นโมเมนต์ที่หลายคนรอจะได้เห็น เพราะดิวเองก็ถูกถามอยู่บ่อยครั้งเรื่องการแต่งงาน แถมหวานใจของเธอก็ขึ้นชื่อเรื่องการชอบทำเซอร์ไพรส์
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ